อยู่กับช่องนัทพล Channel วันนี้ก็จะมา cast เกม Dragon Nest ครับแหม นี้ไม่ต้องคิดอะไรกันมากเลย รับ quest ครับ วิธีการเล่นก็ง่ายๆเลย เดี๋ยวเริ่มแรกมันจะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ท่านครับ เดี๋ยว รับของก่อน quest รายวันเหมือนเกมทั่วไปนั่นแหละ เพิ่มเติมคือเกมนี้ไม่เล่นเยอะ
안녕하세요
แม่ อันนี้ก็อีกตัว ดูดิมันมีอะไรไม่มี เมล เดี๋ยวมีอะไร ซื้อก่อนเลยเผื่อได้อัพดาว
อะไรหรือ
เผื่อได้อัพดาวเลยนี่ครับส้มครับ
อะไรหรือ
โอ้ได้โซ นี่ได้หินแร่เปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
ได้เลย
แต่อันนี้โคตรชอบเลยรับของครับรับของรายวัน
โอเคดี
นี่ครับรับของ ไป ปึ๊บอย่างรวดเร็ว มาอัพดาวอัพดาว อัพดาวไอ้ตัวอะไรก็ไม่รู้ ค่าลังจะขึ้นแบบโคตรเร็วครับมัน ปึ๊บ นี่เสียหมดแล้ว skill หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปทำ quest เล่นกันเลย ปึ๊บปึ๊บ แม่งก็มีเดินอยู่แค่นี้แหละ ไป อันนี้อะไรเนี่ย ได้ Bridgestone อู้ได้เงิน โคตรเยี่ยม
ด็อกเตอร์มาสอน
เดี๋ยวรางวัลออนไลน์ครับ แม่แค่1 นาทีก็เล่นได้ ได้ของเต็มเลย มา ปึ๊บ แม่ดูเสียงเวงเขาดิหวังว่าคงจะไม่ติดลิขสิทธิ์ มาดิมาดิ ต้องกดต่อสู้ครับ รับย้อย จ้า monster ประเภทนี้มันถึกเว้ย ตีลังกา ไป เปลี่ยนโหมด นี่ยิ่งกว่าอนิเมะ มีอะไร ว่า อาการประมาณนั้น
นั่นก็คือเพื่อนเรานั่นเอง
นี่ มันก็สอนเหมือนเดิมรู้วิธีเล่น เสือกไปไกล ไปไกลเลย เออ แม่งสเปียร์โอ้ my god เออ มา ถ้าสมมติกูไปทุกด่านแล้วแม่งมี monster เนี่ย กูกดทานตีมันยิง จริง ถ้ามึงเลือดเยอะจริง โดนนี่ไป ตัวมา ตุ้ม มาต่อตอบ เนียบแม่ เรียบร้อยครับ นี่ เดี๋ยว ไหนนี่ ยิงแม่นมาก อ๋องี้ยิงไม่ได้ โอ้โหขังอะไรของมึงวะเนี่ยโคตรถึก นายบอสแอทแทก นี่ละบอสมึง ทำไมมึงแรงจริงอะ
ฟังเลย
มาใครแรงกว่ามันจะทำไม่ตายกู ความไม่เป็นท่า แน่ใจแล้วเหรอนี่คือแรง ครับ ตู้มา เตะด้านหลังครับ กอตีลังกาตีลังกา เออ รอดแล้วเว้ย ทำไมได้แค่2 ดาวอะ เซเล่นนานไปหน่อย เดี๋ยวกวาดล้างไม่ได้
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
มันจบแต่กูไม่จบ
หวังว่ามึงจะพอใจแล้ว
ไป มึงอย่าถ่ายมึงก็ไปมุมอื่นดิ
ขอโทษนะคะที่ใช้คำหยาบคาย
ดูมันตีน
เป็นเพื่อนก่อน
ไม่ใช่เพื่อนนะมันเป็นเพื่อนนะไม่ใช่เพื่อน
เป็นเพื่อนแต่เป็นเพื่อนรักอะเอาดิ
โอ้นาเด้ยแอบแกเกมเปิดมอนเปิดเฟรมอ่านแล้วมึงก็ไปตรงอื่นก็ได้ไหม
ไอ้บ้ายังไม่ได้อ่านเลย ก็บอกเดี๋ยวคลิปนี้เสียเราต้องพูดวาจาดีๆกับนัดหน่อย
คลิปเสียกูไม่กลัวกูพูดทุกคลิปบอกเลย
แต่ดีเด็ด
รับรอง
รับรองเอฟเฟกต์ไม่อลังการ
ตืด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 
โอ้โห มันร้อง
ไปพ่อมึงเล่นเถอะ
เอาเย่เย่ สาวน้อยพลังจิตโอ้
พลังจิต พลังจิตจิตจิตตีนครับ
ย่า
สกิดตีนครับสกิดตีน
ฟักยู
มาแล้วตอนนี้เหลือ2 ดาวข้าผมกรุณาเปิดอันไตเมนะ
เพราะว่านะมันถูกเกมมันนี่มาก
แค่นี้เอง ตีลังกา ตู้มาเปิดก่อนได้ไปยับนี่ ครับ ตูบตูบตาย มา จะเล่นแบบโลแมทออฟฮีโร่ แยกทั้งแถบตูบเรียบร้อย
เดี๋ยวไปหาเกมกัน
มาเปลี่ยนตัวเล่นเลย
โอ้ แอบ เกมขึ้นแล้ว
damage แรงแรงจริงเหรอ ประมาณตรงเนี้ย ตูมมันโดนเต็มตูมเป็นแทงแทงต้องเปิดก่อน ตูม นี่เลย มา ฟังเบรกกันเบรกเจตัวนี้ เอพีไม่พอ หมายอย่าบอกว่ามานาไม่เต็ม โอ้3 ดาวทันพอดี จริงๆ3 ดอกกูว่านะไม่ มึงเอาลูกธนูไปเก็บไว้ยิงเล่นเถอะกูขอร้องมึงเอามายิงเล่นแบบเนี้ยระวังลูกธนูตกใส่หัวมึงไม่รู้ด้วย
มันไหม
มัน
แต่เขาไม่มันอ่ะ
ก็มึงไม่ได้เล่นไง
เกมบ้าบออะไร
เพราะมันคล้ายๆโปเกซาก้าสมโรแมนออฟฮีโร่ที่เฮดแค่มันไม่ใช่โปเกมอน
เพราะแกยังไม่รู้หรอกว่าแกยังถ่ายคลิปอยู่
เออแล้วไงวะ
ป่าไม่มีอะไร
มึงถ่ายคลิปกูถ่ายไม่นานหรอก
แล้วก็พิมพ์ไปด้วยนะว่าเพื่อนกวนตีน
จ้า เดี๋ยวสตอมคอปเวท
เดิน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 
เกมนี้ก็แม่งมีแต่คุยกันอย่างเงี้ย
เดิน เดิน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 
ตำหนักมืดจะมีผู้คุมอยู่
แม้แต่มืดจะมีควบคุมอยู่เพื่อให้หยุดการต่อสู้ไปหลายอย่าง
ที่นี่ การต่อสู้มีให้เลือก 3ระดับ ยิ่งยากยิ่งได้ดาวเยอะ ดาวสามารถนำมาแลกเป็น status พิเศษก่อนไปด่านต่อไปได้
และเข้าใจ เลย แล้ว เลย นี่คือเสียงเอฟเฟกต์
กูบอกเลยนะ เดี๋ยวกูกดเข้าคอมกูจะตัดเอฟเฟกต์วันนี้ออกให้หมดเนี่ย
นี่คือเสียงเกมครับ
โอ้โห อย่าบอกคลิปมึงเดี๋ยวกูเล่นแบบนี้บ้างนะ
ขอโทษ
ไม่เชื่ออะไรเดี๋ยวกูจะเล่นอย่างนี้กับคลิปมึงบ้างนะ คลิปไม่เสียเลยว่ามึงว่ามันไม่ใช่คลิปกู เพราะว่า
แล้วแกจะตัดต่อได้ไหมล่ะ
ตัดต่อได้ก็เอาไปลงในคอม
มันลงในคอมได้นะ
แต่กูไม่บอกนะว่าทำไง
อ๋อนิ้วกลางโชว์ไม่ได้ เดี๋ยวเสียคลิป
Dark Essence ที่ได้มาจากการต่อสู้ สามารถนำไปแลกรางวัล
สามารถเอาไปเย็ดคนอื่นได้หรอ
และ amulet ระดับสูงมากมายได้ที่ร้าน Essence
คุยคุย
เรื่องของมึง
ตื
มึงบอกดาเอเซนอะกูเอาไปเทสโกโลตัสก่อนดีไหม
ด คลิปอัดไปกี่นาทีแล้ว10 นาที
มาต่อ
เอาละครับก็ขอจบไปแล้วนะ
วันตีนกูรอบที่สอง
ก็ขอโท
ดู
ษ
การวิ่ง พี่แป้งอัพคลิปมาทำไงครับไม่ดูสิครับ
อ้าว
พี่แป้งอัพคลิปมาส่วนของพี่แป้งก็ไม่ใช่ส่วนของ
ส่วนของเราเด้เพราะเรากดติดตามเขาก็ต้องไปดูเขา
ไม่ดู
อย่ากวนประสาทฉันได้มาก่อน เห็นป้าใครไลน์มาแกไลน์มาหาฉัน
มัวแล้ว
เล่นเกมก็ส่งฮีโร่มาหาฉันเห็นไหมฉันก็เล่นอย่าไปเชื่อนะตอนนี้มันโกหกฉัน
นั้นแม่งกวนตีนอย่าไปเชื่อนะคนไว้ใจไม่ได้รู้ป่ะ
นี่ก็คือคนไว้ใจไม่ได้เหมือนกัน
สมัยเนี้ยไอ้นัทอ่ะ กูจะบอกอะไรให้นะมันกวนตีนมากใครไปยุ่งกับมันนะผมขออย่างหนึ่งกระโดดถีบหน้ามันได้ครับเนื่องจากมันเป็นคนที่กวนตีนครับทำอะไรมันได้ครับกูไม่ว่า
เฮ้ยอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะว่าอยากให้กูมากวนตีนในหมาก็กี่ครั้งบอกมาด้วย
ทำไมกูยังเล่นด่า
ก็บอกเอ้ยเดี๋ยวคลิปเสียเดี๋ยวคลิปเสียใครฉันไม่อยากอาย
คลิปเสียเรื่องของมัน
คลิปเสียฉันจะกวนไปอีก
เข้า
นี่ครับเสียงเอฟเฟกต์ของเกมกอดเขาครับ
เข้าอลิสยังไงวะกด dungeon
ตื่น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 
เนื้อ10 ชิ้นเลยเหรอ ผมนี่ขึ้นเลย
ฮะ ขึ้นทำไมครับ
ผมนี่ขึ้นเลย
ขึ้นทำไมครับ
ด่านอลิสใหญ่แมงมุม
แสดงว่าคุณขี้แตกมากเลยนะครับ
เรื่องของท่านเอาที่ท่านสบายใจอะ
ใครวะ ไอ้ มึงอยู่ไหน
ว่าอยู่ตรงเนี้ยแหละสัตว์ เอาบ่เอาบ่
ไม่เอา อยากพูดแบบการคุยว่า
ได้เดี๋ยวกูจะถีบหน้ามึงหลังจากอัดคลิปเสร็จ
No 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 no
มึงเอาเล่นแต่กูเอาจริง
แต่กูเอาแค่เล่นๆแต่กูไม่ ของเล่นกูไปแล้ว
ดีมากเลยมึงจะได้ไม่ต้องมารบกวนคลิปกู แค่เริ่มมามึงก็ตีกูแล้วเหรอไอ้สัตว์ มึงก็บอกเลย โอ้เฟน ได้อาวุธลับของกาก
ชนะไหม
ชนะอย่างง่ายดาย
แล้วได้สีดาวไหม
3 ดาว อึ๊บ
ชนะไหม
นะ
ก็แกจะทำอะไรใส่คลิปฉันก็ได้นะเพราะมันไม่มีคนดูของกูอยู่แล้ว
อ๋อปลดล็อกตอน นัดแม่งปรับเป็นส่วนตัวกูปรับเป็นสาธารณะทุกคลิป ยกเว้นคลิปเปิดตัว
ยังไม่ทำหรอก แต่ยังไม่เสียเงินหรอก
ก็ถ้ามึงจะแหลกสักขนาดนี้ไม่ได้แหลก
โอ้ปวดหัว ระหว่างการสร้างเกมหมดแล้ว
เดี๋ยวไปที่ฮีโร่ก่อน อัปเดตชุดได้เป็นสีเขียว สีเขียวสีเขียว
สีไผ่ สีไผ่บอก
ตังมีเกือบแสน เอา
เราจะไม่สนใจคุณครับ
เฮียฉบับสุดท้าย
เราจะไม่สนใจคุณครับ คุณครับ คุณไม่หลบคุณ
พร้อมก็ไปละ
โอ้ยเกือบ
<laughs> โอ้โหมันยังมีตัวสีฟ้าอีก
เออ ถึงยัง
ตัวบวกหนึ่งไม่มีแต่ตัวบวกสอง
โอ้ ฟังอันนี้มันดูน่ากลัว
ตัวบวกหนึ่งนี่อลิสตันสองหาได้แค่สีขาว ก็ไม่เป็นไร
เป็นยัง
แล้ววันนี้ก็ปิดคลิปก่อนแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย